อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ ArrChannel ครับ ArrRedDevil นะครับ ArrRedDevil นะครับ ArrRedDevil เป็นไงเพื่อนๆพี่ๆสมราคาแชมป์เก่านะครับ เมื่อคืนสมราคาแชมป์เก่านะเพื่อนๆพี่ๆเด็กผีของเรานะครับ ลูกกอกคะนองนะครับ เพื่อนๆพี่ๆลูกกอกคะนองนะครับ สมราคาแชมป์เก่าเรา อัดคริสตัลพาเลซไป สาม ประตูต่อศูนย์เพื่อนๆพี่ๆอัดพาเลซไป สาม ประตูต่อศูนย์ครับ เมื่อคืนปีศาจแดงเราเล่นดีมากนะเพื่อนๆพี่ๆลูกกอกคะนองของเรานะครับ วัยรุ่นล้วนๆนะเพื่อนๆพี่ๆกานาโชเอยเบเยสตี้เอยฮาดิบานเอยอะไรเอยนะครับวัยรุ่นล้วนๆนะครับ แล้วเมื่อคืนที่เซอร์ไพรส์นะ พี่หมากเรายิงได้ด้วยเพื่อนๆพี่ๆพี่หมากเรายิงได้ด้วยนะครับ ขนาดพี่หมากเรายังยิงยิงได้คิดดูกันแล้วกันเพื่อนๆพี่ๆกำลังใจเราเริ่มจะมาแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังใจเราเริ่มจะมาแล้วนะครับรูปเกมเมื่อคืนเราก็ขยมอยู่ฝ่ายเดียวนะเพื่อนๆพี่ๆเล่นได้ดีนะครับ ผิดคาดนะเพื่อนๆพี่ๆเออพอเอาวัยรุ่นลงมานี่เล่นได้ดีมากๆ วิ่งกันขี้แตกขี้แตกเลยครับ วิ่งกันทั้ง เก้าสิบ นาทีนะเพื่อนๆพี่ๆแล้วเมื่อคืนโซฟิยานอามาบัตลงมาเป็นตัวจริงนะครับเพื่อนๆพี่ๆโซฟิยานอามาบัตนะครับเมสันเมาส์ก็หายเจ็บมาแล้ว ตอนนี้ทีมเราเริ่มลงตัวนะเพื่อนๆพี่ๆโซฟิยานอามาบัตนี่เล่นได้ทุกตำแหน่งนะครับเพื่อนๆพี่ๆอ่าเมื่อคืนโดนจับไปเล่นเป็นแบ็คนะครับเพื่อนๆพี่ๆแต่จริงๆเขาน่าจะเป็นเซนเตอร์นะตำแหน่งเขาน่าจะเป็นเซนเตอร์นะแต่เขาเล่นเป็นแบ็คก็เล่นได้ดีมากๆครับเขาบอกผู้จัดการทีมว่าเขาเล่นได้ทุกตำแหน่งเพื่อนๆพี่ๆอามาบัตนะครับบอกผู้จัดการทีมเทนฮากว่าเล่นได้ทุกตำแหน่งถึงแม้จะเป็นนายประตูเขาก็เล่นได้นะเพื่อนๆพี่ๆเพื่อจะช่วยทีมนะครับ ดี เอ็น เอ ของปีศาจแดงมาเต็มนะครับเมสันเมาส์เมื่อคืนก็แอสซิสต์ไปหนึ่งลูกนะเพื่อนๆพี่ๆแอสซิสต์ให้กานาโชยิงลูกแรกนะครับลูกที่หนึ่งเมสันเมาส์แอสซิสต์เมสันเมาส์ก็เริ่มกลับมาแล้วนะเพื่อนๆพี่ๆเมสันเมาส์ก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับสมราคาแชมป์เก่านะครับกานาโชยิงลูกที่หนึ่งนะครับอ่ายิงเปิดหัวลูกที่หนึ่งหลังจากนั้นพี่ใหญ่เราก็มาครับกาเซเมโร่เพื่อนๆพี่ๆกาเซเมโร่เราก็มาครับกาเซเมโร่ยิงลูกที่สองเพื่อนๆพี่ๆกาเซเมโร่เราก็เล่นดีมากๆเมื่อคืนนะครับใจมาเต็มนะครับเพื่อนๆพี่ๆเมื่อคืนลูกกอกคะนองเราใจมาเต็มนะครับแล้วลูกที่สามคิดดูก็แล้วกันพี่หมากเรายิงได้ครับมาเซียลเราก็ยิงได้นะเพื่อนๆพี่ๆมาซีเอลเราก็ยิงได้นะครับพี่หมากเรานะครับคิดดูก็แล้วกันกำลังใจเราตอนนี้มาเต็มนะเพื่อนๆพี่ๆกำลังใจเรามาเต็มแล้วอ่าก็คาราบาวครับนะครับเมื่อคืนรอบสามสิบสองทีมนะครับตอนนี้ปีศาจแดงก็ผ่านเข้ารอบไปนะครับเพื่อนๆพี่ๆก็ลองมาดูกันคืนนี้คืนนี้ก็มีอีกหลายทีมที่เตะกันนะครับว่าต่อไปเราจะเจอกับทีมไหนนะครับคาราบาวนะครับเพื่อนๆพี่ๆคาราบาวครับนะครับอ่าเรามาดูกันว่าเราจะเจอกับทีมไหนคืนนี้ก็มีเตะอีกหลายทีมนะเพื่อนๆพี่ๆแล้วสุดสัปดาห์นี้ครับวันเสาร์สามทุ่มนะเพื่อนๆพี่ๆสามทุ่มเราก็จะเจอกับคริสตัลพาเลซเหมือนเดิมครับเจอกับทีมเดิมที่เจอเมื่อคืนนะเพื่อนๆพี่ๆคริสตัลพาเลซนะครับก็ลองดูว่าเราจะ เอาชนะอีกหนึ่งนัดได้หรือเปล่านะครับ คราวนี้เป็นในเกมพรีเมียร์ลีกนะเพื่อนเพื่อนพี่ๆวันเสาร์สามทุ่มนะเพื่อนเพื่อนพี่ๆอาอาทิตย์นี้เล่นเร็วนะครับไม่ต้องนอนดึกนะเพื่อนเพื่อนพี่ๆอาทิตย์นี้เราเล่นเร็วไม่ต้องนอนดึกกันนะครับอ่าก็มาเชียร์ผีแดงกันนะเพื่อนเพื่อนพี่ๆมาเชียร์ผีแดงกันตอนนี้ทีมเราก็เริ่มลงตัวแล้ว นักเตะที่เจ็บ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 ไปหลายคนก็เริ่มกลับมาแล้วนะเพื่อนเพื่อนพี่ๆแล้วนักเตะใหม่ที่ซื้อมาอะไรมาก็เริ่มเล่นได้สลับหมุนเวียนกันไปนะครับเมื่อคืนอย่างบรูโน่ก็ไม่ได้ลงอย่างฮอยลุนก็ไม่ได้ลงนะครับก็พักไว้นะเพื่อนๆพี่ๆก็พักสองคนนี้ไว้นะครับเพื่อนๆพี่ๆเอาไว้มาอัดในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้นะครับวันเสาร์สามทุ่มนะเพื่อนๆพี่ๆอ่ะเรามาเชียร์กันนะครับเพื่อนๆพี่ๆเรามาเชียร์ปีศาจแดงกันนะครับตอนนี้ทีมเราเริ่มลงตัวแล้วเรา เเริ่มลงตัวแล้วครับตอนนี้เราก็ต้องเชียร์ให้สุดๆไปเลยนะเพื่อนเพื่อนๆพี่ๆ ดี เอ็น เอ เรามันผีแดงทั้งใจนะครับเพื่อนๆพี่ๆผีแดงทั้งใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แชร์กันเยอะๆนะเพื่อนๆพี่ๆฝากด้วยนะจ๊ะ